ยังหรอกเนาะ
ครับบ่เป็นหยังครับ
ยัง อย่าบ่ต้องเช็ดแม่บ่ต้องเช็ดอย่าไปเช็ดให้มันอันนี้พันละธรรมชาติธรรมชาติ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงเดินทางมาทั้งอำเภอ
อย่าเช็ด
ตาลสุมก็ต้องมาหาขอคลิปมาขอตัวโชคตัวลาภกับคุณแม่เราเพราะว่าได้ยินข่าวว่า แม่เรางวดที่ผ่านมาเราถูกได้ครับท่านผู้ชม เราถูกแล้วก็ว่าฝันดีพร้อมงวดนี้ จะฝันดีแนวใดจะว่าถูกถูกตัวใดเราลองไปฟังกับคุณแม่เบิ่งว่าความฝันของแม่ จะแปลเป็นตัวเลขได้สองตัวสามตัวไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ครับผมเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมาแล้วครับ ก็ต้องมาถามกับคุณแม่ ผู้ฝันแม่น ฝันดีครับผม งวดที่ผ่านมาได้แน่นอนครับเพิ่นว่าเพิ่นได้แน่นอนเพิ่นถือแสดงว่างวดนี้ต้องแม่นอีกคือเก่าครับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปครับไปฟังจากปากคุณแม่เพิ่นกราบสวัสดีครับแม่กราบสวัสดีครับ คุณคุณแม่จอยได้เนาะ
จ้า
ครับสวัสดี
คุณแม่จอยจังไหนเราคือสมบูรณ์แท้ไปว่าแม่จอยจังไหนเราสมบูรณ์คักแท้ <laughs> ว่าเราแม่จอยบ่คือเด้อเราคนคนสมบูรณ์ งวดที่ผ่านมาแม่แม่แม่ได้แม่ได้ตัวใดแม่ แม่ถือ
ไอ้
ถือหลายบ่
ไอ้ตัวบางหันดาถือสามสี่สิบบาท
แปดแปดสามนี่บ่ครับ แปดสามหรือสามห้า
จักแปดจังหรอบ่จักแม่ก็หลง
เออแปดสามแปดสาม
แนวคนหลงเป็นเนาะ
ครับ
แปดสาม
เฮ็ดแต่เวียกก็หลงหน้าหลงหลังตัวละ
อืม
บ่ครับ
อืม
ห่วยสามสี่สิบบาทก็ถือว่าดีแล้วเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับแม่นถือว่ามีโชคครับ
เออก็ถือว่ามีโชคมีลาภแล้วเพราะว่าเพิ่นก็อยู่น้ำไห้น้ำหน้าครับผม
ครับครับครับ
คุณแม่เราก็จะนอนอยู่น้ำหน้า
บ่ค่อยซื้อดอกคันซื้อแม่ก็ถือ
โอ้ซื้อปั๊บถือปั๊บเลย
นั่นล่ะ เห็นบ่ครับก็ย้อนว่าบ่ค่อยบ่ค่อยซื้อเนี่ยจะว่ามันถือเห็นบ่ครับท่านผู้ชม
เออ ใจ
ครับ
เออ
บาทนี้อันแม่ฝันเห็นกบเมื่อคืนนี่แม่สิแปลบาทนี่
ฝันเห็นกบเอาฝันว่าเห็นจังใดเอาเว้าให้ฟังก่อน
เออฝันว่าจับกบมามันก็มากัดมือ บาทนี้แม่แปลเป็นเด็กอันในกบนี่มันก็เก่าขามันก็สี่ขามือแม่ก็หนึ่งหนึ่งคือขี้บาทมันก็เป็นศูนย์ก็ได้
ฮะยังก่อนนะ
ขี้บาทอยู่ปลายมือก็เป็นศูนย์
โอ้เมื่อเมื่อเมื่อนิ้วซี่นี่จะเป็นบาทบ่ครับ
มือเจ้าบาทบ่
มือกี่บาทนี่มันกัดอ้อกมันขาดออกนี่เป็นกี่บาท
โอ
โอ้โอ้
อยู่ปลายมือ
โอ
โอ้
นึ
้
แม่
กว่าแต่มันมือกบ
บาทบาทนี่แม่สิเปได้บาทนี่
ครับ
กบกับเก่าขากบเหมือนกับสี่ขา สี่เก้าศูนย์ก็ไร
สี่เก้าศูนย์
แม่ก็เปเป็นสี่ได้บาทนี่บางคนก็เปว่าสี่ เก้าหนึ่งก็เป็น
โอ้สี่เก้าศูนย์สี่เก้าหนึ่ง
บางคนก็
อ
ไปืไป
ม
ไปจับกบมาจากจังไหนเดินทางไปจาก
จับกบมันติ่นมันจะใส่แต่บ่จักในความฝันหนังเขาเจ้าซุ้มป่าแต่กบติ่นแต่ว่ามัน มันติ่นเข้าไปอันในโพนโพนไฟไหม้เบิดล่ะ
โอ้
กับมีพ่อใหญ่อันหนึงแล้วมาขุดกบคือกัน
โอ
แล้วก็เบกเสียมเบกยังหมาเสียมเด็ก
้ ครับ อืม
มาหาเอากบมาซุ้มป่า
ต่างคนต่างไปหาวันซะ
สิแม่นตัวก็สิไปหาแม่ก็ไปจังนั้นไปโผล่เขาเจ้า
แม่ก็ไปหากบ อืม แม่นั่นไปไปจับก่อนเล่าเป็นบ่จับก่อนพ่อใหญ่นั่นเป็นบ่
อัน จับเลยมาตัวหนึ่งตัวบ่ใหญ่มันมากัดมือบัดนี้
อื ม
กัดนิ้วได้ครับ
กัดอยู่สี่นี่ที่นี่นี่เจเดนี่
มือเขาแปลเป็นยังไงคุณแม่
โอ้ยมือ
บ่มันเป็นนิ้วสี่นิ้วเดียวมันก็จะเป็นหนึ่งละบ่าวแอม
โอ้นิ้วสี่ โอ้นิ้วนิ้วหนึ่ง
หนึ่ง
เออ
โอ้โอ้เออเออ
นิ้วหนึ่งตัวกับเก้าหนึ่งก็ได้ตัว
อืม
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ก็ได้ตัวมันเป็นกี่บาท
อืม
จะได้จะได้เก้ามันก็กลับเป็นเลขหกก็ได้เลย
นี่
โอ้ก็เดี๋ยวแต่ไปเอา
เพราะว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับครับครับแม่นแม่น
ก็แล้วแต่ไผสิมักครับผมแต่ว่า
อืมกับ
อืม
คุณแม่เพิ่นแปลให้ก็คือ
กับไป
สี่เก้าหนึ่งสี่ สี่เก้าหนึ่งหรือว่าสี่เก้าศูนย์นั่นบ่
ขากบมันก็สี่ขาแม่นบ่เนาะ
ครับ
ครับแม่นอยู่
กบมันก็น้ำก็ว่าเก้าแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
ครับ
อืม
ถูกต้อง
บาดมือมือยายก็เป็นขี้บาดนะมันกัดืกัดแน่นนี่
อ ม อืม
โอ
นี่ก็ดึงออกมามันก็เป็นขี้บาดอยู่ปลายมือนี่
้ ครับ
เป็นขี้บาดอยู่
โอ้
ฟันขึ้นนี่
สรุป แม่นั้นได้หลายบ่กบนี่ได้หลายบ่หรือได้ตัวเดียวนั่นบ่
แต่ตัวเดียวหันหลังมากัดมือยังว่า
โอ้มากัดมือก่อนก็เลยเอา
มากัดมือก่อนก็ได้กำมาอยู่กัน
ได้ตัวเดียว อืมตัวใหญ่บ่ตัวนั้น
ก็บ่ใหญ่ปานใดไร ซ้ำกำปั้นนั่นบักน้อยๆนี่ได้
โอ
โอ้ค้รับครับครับ
ปลานี่ได้
โอ้แต่ว่ากัดขี้บาดออกแสดงว่าแสดงว่าแม่เราสิคันมีโรคมีภัยนี่แสดงว่าช่วงเศร้าเด้
แม่นบ่พ่อเทือง
เออแม่นอีหลี
กัดมันก็เป็น
หายเนาะ
แม่น
ขี้บาดนั่นเป็นขี้บาดโอ้ยมืออีหยังคือกัดออกขาดออกแนวนี้ว่า
โอ้ย
ก็แสดงก็
ปลายมือนะแก้มมือนี่นั่น
พอพ่อเทืองมันตรงกับเลขยายสองเจ็ดศูนย์นี่นี่
มันก็หน่วยมันก็ตรงกันตัวมันก็ตรงนี่ล่ะก็อย่าว่าถามเราจะว่าเรา
อืม
เออเลขมันไปตรงกันกับของคุณยายสองเจ็ดศูนย์เลขดังทั้งอำเภอกันทรลักษ์
เนาะ โอ้ยแม่นแม่นแม่น
แต่ว่าจะผิดกันแต่เลขสี่
ครับ
สี่กดแปรซื่อๆหรอกเพราะว่ามัน
แล้ว มันสี่ขา
มันสี่ขากู
ครับ
อืม
ก็บ่เป็นหยังครับก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแม่เราเนาะแม่เราอาจจะมักเป็นสี่เก้าหนึ่ง
อืมครับครับ
สี่เก้าศูนย์
กบนั้นมันก็น้ำเก้า
อืม
ครับ
เขาก็ว่าเก้าไม่ล่ะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าคุณยายสองเจ็ดศูนย์เพิ่นฝันเพิ่นให้มาอหย่างก็คือบ่าวแอมเฮ้อ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งกับศูนย์เก้าหนึ่งเนาะ
ครับครับครับ
มันไปตรงกับคันเลขแม่เราคือเก่า
ตรงเป๊ะเลย
ตรงกัน
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์คือกัน
เออแม่นแม่นพอเทือง
ผิดแต่เลขศูนย์หลักโอ้เลขสี่หลักร้อย
ครับ อันโทษได้หลายนะครับคุณแม่อายุจักปีครับ
อืม
อายุห้าศูนย์เก่าจะปีห้าห้าห้า
โอ้ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าต่อห้าสิบหก
ห้าสิบห้าปี
ห้าที่พกอย่างเขาผมเรียกจะหน่อยปีใหม่
ครับผม อืม
โอ้ปีใหม่ก็ห้าสิบหกเนาะ
จ้า
ครับครับโอ
อื้
ย
ม
คุณแม่ก็เคี่ยวหมากเนาะครับเนาะเป็นตายำแซ่บเนาะ
เที่ยวมากตัว
<laughs>
แซ่บแล้วจังกินเนาะแม่เนาะ
ผู้เฒ่าบ้านนอกเฮาก็จักซี่แหล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ผู้เฒ่าบ้านนอก กินหมากแซ่บ
อัน
ซ้ำเข่าพุ่นเด้
ผู้ชายนี่เป็นเจ้าที่หรือเป็นคนหูจักหรือเป็นจะมาจังไดครับ
ผู้ชายบ่
ครับที่ถือเสียมมาเนี่ย
ที่ว่าไปหากบนำกัน
ผู้ชายนั่นบ่แม่นบ่แม่นเจ้าที่หรอกผู้ชายทางอื่นผู้ชายกันก็คือ ก็คือพ่อใหญ่งาผู้เสียไปแล้วคนบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้
พ่อใหญ่งาแล้วตายมาหลายปีแล้ว
ครับ
บ่
แล้วเบรก
เพิ่นเสียไปแล้ววันซะ
เออเบรกเสียมเด็กเสียมหยังมา
อ๋อ ว่าแสดงว่าเพิ่นมาให้โชคเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับแม่นแม่นพี่พี่ตัวนี้
แล้วเรามาอันสุมปลาสุมไฟโกปแตกออก
พุ่นน่ะ
อันคืนเครื่องโพนนั่นก็สามตัวบักใหญ่
โอ้ขึ้นพ่น
แต่ว่าแม่ได้จับมันสิล่ะมันตัวหน่อยจับลงมากัดมือออกแล้วมากัด
อืม
ก็บ่เป็นหยังแม่เฮาก็ได้โชคหน่อยเฮาก็เอาละส่ำนั้นก็เอา
กัดมือแนวนี้ดึง
กัดกะเก่าอืม
บอกกบก็ตีเป็นกบ
ว่า
กบกับกบกับเก่าอยู่แล้ว
มันละ
กบกับเก่า
อืมกัดมือก็หนึ่ง
กัดมือ ครับอืม
ขี้บาทเล่านั่นก็คือศูนย์
กี่บาทกับศูนย์นะ
ครับ
แต่ว่าเราแปลว่ากบมันมีสี่ขา
ครับขึ้นพ้นสามตัว
อืม
อืม ก็
ว่าขึ้นพ้นสามตัว
ก็พิจารณาเอง
คืนฝนแล้วมันมันไฟดวกมันเนาะมันก็เต้นย่องย่องแงงแงงอยู่หันที่อยู่เงาแก
<laughs>
<laughs> มันก็เต้นอยู่เงาแกที่
ครับครับ โอ้ยังเอาแก
แต่บ้าแม่บ่ได้ไปคุกตัวนั้น
อืม
บ่ได้จับตัวน้อยบาท
แต่ว่าเห็นหลายแห้ง
กบสามตัวหันน่ะอยู่เทิงโพน
อื
มันหาแม่ตัวหนึ่งแม่ได้จับเอา
ม
เดี๋ยวเอาเข้าบ้านบ่บาดนี่
อืม
บ่จักอยู่ใสแต่ว่าหัน บ่ได้ข่าวพ่อใหญ่นี่โกนได้ก็ได้หูเมื่อนี่
เอ้ยนอนโกน
<laughs> แต่ว่าก็จะได้อยู่ดอกครับโชคถือว่าเป็น
อืม
กำละเด้กำไว้ละเด้
โชคลาภล่ะครับเนาะ กรรมกรรมนี่
มันกำไม่เนี่ยมันมันบ่อยากบ้างมือไรนี่กัดนี่จนขี้บาด
แมน ครับ
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่เขากัดนั่นก็เป็นโชคแล้วว่า
ปาก
ครับ
ง่ายๆซะบัดนี้ก็ค่าอยู่กับมือเลยถือว่าได้ได้อยู่ในมืออยู่แล้ว
โอ้ บอกครับพ่อเทืองครับครับโอ้
แต่ว่าจะได้น้อยหลายๆก็เป็นอีกเรื่องนึง
ครับ
ตรงนั้นเนาะ
อืม
กับบ่แน่ครับกับพิจารณาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ถ้าไม่บัว ถ้าไม่บัวตีก็หนึ่งเก้าศูนย์แล้ว
หนึ่งเก้าศูนย์บ่
เก้าศูนย์โอ้
แม่น
จังสันติ
ครับครับ
หนึ่งเก้าศูนย์
ละกบไปเนาะ
ครับกบ
กบกับตัวหนึ่ง
ว่านี่ ยายก็บ่เคยฝัน
เนาะ
แม่น
มาเห็นกบเห็นหยังจักเทื่อหรอกคงจะฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
บ่ โอ้ครับ
กำไว้ก็เป็นศูนย์ละเด้นั่นกำ
แม่นแม่นแม่นอยู่
เป็นกำลังฝัน
กรรมก็เป็นศูนย์
อัน
ยังอีก
ที่แรกนั่น ไปก็จะไปเห็นกบนั่น จักไปได้กระดูกไผคือกระดูกกระโคงนี่
ห่วย
บัดจะไปฝังถิ่ม
โอ
บัดจะไป้ฝังไว้ตรงหน้า ออกมา ที่บ้านตรงหน้าเป็นสนั่น
ครับ
บัดจะกระดูกไปฝังไว้หัน นี่ไปฝังไว้บางแล้วกระดูกสองสามอัน
อืม
ก็คือกระดูกกระโคงนี่ล่ะท่านจักบ่แม่นดอก คันเจ้าของผันย่างเป็นตูอยู่นาบัด
คัน คันบอกตามตรงคันเราคันคุณแม่เรามีพยาธิมีหยังนี่แสดงว่าออกจากตัวเราหายได้
หาย ครับ
คันฝันในลักษณะจังซี่เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับแม่นแม่นแม่นอยู่ครับ
เห็นบ่กระดูกคันแม่นกระดูกเจ้าของไปฝังถิ่มนี่ก็แสดงว่าเออโรคภัยไข้เจ็บนำตัวตัวนี้หาย หายแน่นอน
มันจะ กำไปจะไปฝังจะไปฝังไปซ้ายกระดูกตัวนี้ก็สั่น
อืม
ครับ
ในใจนั่น
ครับผม
โอ
คือจะว่าก็เลยไปเห็นพ่อใหญ่นั่นมา
้
อื
แล้วเบรก
มพอดีได้ไปจับกบเนาะแม่เนาะ
เบรกเล็กเบรกเสียมมาสนั่นจักละไมแล้วมันจีป้า
อืม
เอา
จีหยังจ้า
เราเราอายุจักปีขอถามหน่อยหูบ่
ไผ่พ่อใหญ่น่ะบ่
เออเราตายไปแล้วนั่นน่ะ
แตงหูอยู่บ่แต่ มันจือหลายพ่อใหญ่งาตายจักบี
บ่เอาบ่เอาอยู่เพิ่นดอกครับท่านผู้ชมบ่เอาดอก เพิ่นแค่มาให้โชคขนาดซื่อๆบ่เอาอยู่เพิ่นดอก
ถ้าตายมาหึง
บัดนี้สิถามแม่เรา ก่อนจะปิดคลิปครับท่านผู้ชม คันให้แม่มัก ตัวเลขที่แม่ฝันเมื่อคืนนี่ แม่จะมักตัวใด
ไม่แม่สิมากกัน ทีแล้วเก่าหนึ่งนี่สิเก่าหนึ่งเก่าศูนย์นี่สิ
นั่นเห็นบ่ล่ะครับท่านผู้ชมตัวเดียวกันเป๊ะเลยไปได้มากอ่ะ
โอ้ครับครับครับ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
มีแต่เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ครับเลข
นี่แล้ว
อืม
มา
ดังแห้ง
อันนี้มันเป็นกี่บาทเด้มือ
ครับแมน
โอ้ครับครับครับ
อืม
ก็ได้เปไปสองอย่างนะ
โอ้ครับครับ
กบมันก็เก่าบาทมือก็หนึ่ง
อืมพอเที่ยงต้องถามว่า
ก็ซี่จังสิได้แม่ก็มันก็กัดอยู่กัดก็หีดออก
โอ้
หนังมือแม่ก็เลอะออกที่มอง
โอ
เออ
มอง้แก้มมือ
ครับครับโอ้
เรากันนี่เราได้แล้วนะ
กำแล้วได้แล้ว
แมน
อืม
โอ้ถืออยู่เรื่อยโอ้เราถืออยู่เรื่อยครับท่านผู้ชมถืออยู่เรื่อยถึงว่าพอเที่ยงมาติดตามให้ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคุณแม่เรามีโชคมีลาภอยู่แล้วครับผมเอ้าสุดท้ายก็สิสรุปให้ฟัง
ว่าบางหันก็ถือได้เงินส่วงหนึ่งได้เฮอแต่ถือได้เงินสี่ห้าหมื่นแต่
เออจะสั่นล่ะครับ
โอ้ เดี๋ยวสี่ห้าหมื่นถือ
อืม
ส่วนบางหันได้เนาะ
ครับอืมงวดที่แล้วนั่นนะ
อืม
อืม
สี่ห้าหมื่น
สามตัวบ่เฮิงถือ
ถ้าเป็นสามตัวคุณแม่เราจะมักเป็นสี่เก้าหนึ่งสี่เก้าศูนย์เด้อครับท่านผู้ชมแต่ว่าคันสองตัวเราก็มักเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ที่เก้าล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเอาผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องไอสตาร์ชาแนลหรือว่าสตาร์ด้าชาแนลเนาะครับผมเนาะที่ขาดไม่ได้ก็ขอขอบคุณบอกขอบคุณแม่จอยครับผมแม่จอยที่สมบูรัณ์
ขอบคุณคร บขอบคุณครับแม่จอยครับ
เห็นบอกครับแต่แต่ซื้อเพิ่นก็กลับกันนะเด้นั่น
เดี๋ยว
แม่จอยอยู่แต่เราเป็นคนสมบูรณ์บางเนี่ยครับ
สิสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะ
เอาสุดท้ายนี่พ่อเตี้ยก็จะขอตัวลาไปก่อนครับผมไก่แต่ผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินอะไรเงินคิดทองอะไรทองสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บปีใหม่นี้ให้ร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กันสุขทุกคนได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุขทุกคนนะครับเนาะไปครับผมท่านผู้ชมเดินทางต่อเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อาจจะฝ่าไว้หลาย